ซึ่งการพวกนี้เนี่ยข้อดีคือเพิ่ม Exp 10% แต่ข้อเสียของมันคือจะโดนเผ่านั้นๆตีแรงขึ้น 20% นะครับผม เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมาแนะนำ5ไอเทมนะครับผมที่ทำให้ Exp พุ่งปูดปาร์ต99 เร็วทันใจแน่นอนนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับใครที่อยากเก็บเวล 99 ให้ทันใจวัยรุ่นนะครับผมวันนี้เรามี 5 ไอเทมมานำเสนอนะครับผมเริ่มกันเลยนะครับผมชิ้นแรกนะฮะนั่นก็คือ VIP หรือว่า Premium Service Box นั่นเองนะครับผม VIP เนี่ยเมื่อเรากดใช้เนี่ยมันจะใช้ได้ 30 วันนะครับผมมันจะเป็น buff ทางด้านขวามือสีขาวแบบนี้นะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกัน3 buff ก็คือ buff เพิ่ม Exp 30% Drop Rate 20% แล้วก็เพิ่มคลังเก็บของในคาฟ้า600 ช่องนะครับผมซึ่งไอ้ buff เนี้ยใช้ได้ทั้ง ID นะครับผมสมมุติเราเอาตัวเนี้ยตัวที่1เนี่ยแกะกล่องปุ๊บนะผม buff ได้ทั้งแถบใช่ไหมฮะและถ้าเราไปเข้าตัวอื่นใน ID เนี่ยมันก็จะได้ buff เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าพิเศษนิดนึงก็คือตัวที่แกะจะได้คาถามาด้วยซึ่งคาถาเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับผมหลักๆ buff นี้นะผมคุ้มค่าที่สุดแล้วในการเติมเงินเพราะว่าราคาอยู่ที่195 บาทแต่ใช้ได้30 วันนะครับผมซึ่งก็ได้ XP ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับคนที่เล่นอาจจะไม่ได้เยอะมากเติมขำๆเลยอย่างเงี้ยก็อันเนี้ยแนะนำที่สุดนะครับผมเพราะว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วนะครับใช้ได้ทุกตัวใน ID เลยนะครับนี่คืออย่างแรกนะครับผมก็คือ Premium Service Box นะครับผม195 บาทก็อย่าลืมลิงก์เทพทูกันไว้นะครับคุณได้บัตรคุณได้ค่าขนมนะฮะต่อมานะครับไอเทมชิ้นที่ 2 ก็คือ Job Manual และก็ Field Manual นั่นเองนะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีอันนี้เลย 2 อันนะครับผมก็คือ Job กับธรรมดานะครับผมแบบธรรมดาเนี่ยจะได้ XP เพิ่มขึ้น 50% 30 นาทีนะครับซึ่ง 1 กล่องเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 10 เล่มนะครับผมก็คือ 1 กล่องแกะออกมาเป็นสมุด 10 เล่มก็ใช้ได้ 5 ชั่วโมงนะฮะซึ่ง EXP ที่มันคูณเนี่ยให้คูณทั้ง Job และ EXP นะครับผมสำหรับ Field Manual นะส่วน Job Manual นะครับผม Job Manual เนี่ยให้แต่ Job EXP 50% นะครับผมแล้วก็มันบอกว่าถ้าเปิดแกะกล่องมาเป็นสมุดเล่มแดงๆแล้วเนี่ยมันจะขายไม่ได้แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นกล่องอยู่เนี่ยจะขายได้นะครับผมซึ่งถามว่า 2 อันนี้มันต่างยังไงนะครับ EXP ก็เท่ากันนะครับผม ความต่างของมันก็คือตัว Field Manual เนี่ยให้ทั้ง Job และ XP แต่ Job Manual ได้แต่ Job ซึ่งมันกดพร้อมกันได้ด้วยนะก็คือเหมือนเราได้ EXP 50% แต่ Job 100 เปอร์นะครับผมซึ่งไอ้ Job Manual เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่จะเล่นเก็บ Job เช่นJob 50 อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครที่เป็น high class level อยากจะ 99 Job 70 ไวๆนะครับผมก็กด Job Manual ส่วนขึ้นไปจะได้เลเวล Job ที่เร็วขึ้นนะครับผมนี่คือความต่างนะครับผมบางครั้งเนี่ยจะมีคูณที่มันดีกว่า 50 ก็คือคูณ 75 หรือว่าคูณ 100 ในเซิร์ฟคัส3นะครับผมอันนั้นก็สำหรับคนที่อยากนอนเร็วขึ้นนะครับผมก็ซื้อคูณที่มันแรงขึ้นนั่นเองแต่ราคามันจะแพงกว่าคูณปกตินะฮะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยจะกดกันแค่นี้แหละนะครับผมก็คือมี VIP นะครับผมแล้วถ้าตอนไหนแบบอยากเล่นคึกๆหน่อยก็กดสมุดคูณเข้าไปเนี่ยแบบทุกๆ30นาทีก็กดทีนึงเนี่ยเราก็จะเก็บเร็วได้ค่อนข้างเร็วแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณอยากเร็วกว่านี้อีกนะครับผมเรามี option เสริมที่3นะครับผม นั่นก็คือการใช้คาถา service นะครับผมนี่ฮะ Premium Service Staff เนี่ยซึ่งเวลาเราแกะกล่อง VIP เนี่ยเราจะได้ตัวคาถาไว้ในตัวที่แกะกล่องด้วยนะครับผมซึ่งคาถานี้เวลากด double click จะเรียก NPC ชื่ออะไรเนี่ยพีมิออกมานะครับผมเป็น NPC หูแมวตัวเขียวๆตัวนี้นะครับผม NPC ตัวนี้นะครับผมมีหน้าที่ในการ กิน Silvervine นะครับผมนี่มันจะมี buff 1 อันก็คือ buff เพิ่ม XP 30% นะครับผมซึ่งในการใช้ buff XP เพิ่ม 30% เนี่ย24 ชั่วโมงเนี่ยมันจะใช้ Silvervine จำนวน 4 เม็ดนะครับผมซึ่ง 4 เม็ดเนี่ยก็ตกเม็ดละ 10 บาทก็ 40 บาทนะครับผมและไอ้24 ชั่วโมงเนี้ยมันนับตลอดเวลานะคือคุณกดปุ๊บคือมันนับเลยนะไม่ว่าคุณจะออนไลน์เกมหรือว่าออฟไลน์เกมอยู่นะครับมันนับหมดนะฮะ ดังนั้นไอ้ตัว service ตัว Silvervine เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่แบบเล่นหนักๆในวันนั้นน่ะเช่นแบบเอ้ยเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยมีเวลาเล่นเต็มๆเนี่ยก็กดคูณมะละกอก็ช่วยได้นะครับผมแต่ถ้าใครเล่นแบบวันละชั่วโมง2ชั่วโมงเงี้ยผมว่าไปซื้อสมุดคูณกดคุ้มกว่านะครับผมอันนี้มันแบบใช้ไม่คุ้มอ่ะเอาตรงๆนะครับผมถ้าคุณเล่นน้อยไปอ่ะนะครับผมและนอกจากนี้นะครับยังมี buff อันนี้ด้วย buff all status 7เสีย5 Zeny แล้วก็ buff AB นะครับผมจ่าย 1,500 Zeny นะครับผมซึ่งปกติเนี่ยไอ้ buff เขียวๆเนี่ยมันคือ buff ที่กด Silvervine มา24ชั่วโมงนะครับผมมันก็นับหมดเลยนะครับผมไม่ว่าคุณจะ on ไม่ on เดี๋ยวมันนับให้ หมดเมื่อไหร่ก็ถึงจะกดใหม่ได้นะครับผมก็อย่างที่บอกไป buff นี้สำหรับคนที่ขยันเล่นในวันนั้นๆนะครับผมต้องแบบมีหลัก3ชั่วโมงขึ้นอ่ะถึงจะคุ้มอ่ะกับ buff Silvervine อันนี้นะครับผมต่อมาครับผมอันที่4นะครับผมก็คือแหวนเพิ่ม Exp นะครับอย่างเช่นแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นแหวนเพิ่ม Exp ปีศาจนะครับผมวงละ 15% 2 วงก็ 30% นะครับผมเอาไว้ช่วยเพิ่ม Exp ตอนที่เราได้ Exp จากมอนประเภทนั้นๆนะครับผมเช่นเมดูซ่าเนี่ยเป็นปีศาจอย่างเงี้ยก็จะได้ Exp เพิ่มขึ้น 30% นะครับผมเมื่อฆ่าเมดูซ่าไม่ว่าเราจะฆ่าเอง หรือว่าปาร์ตี้ฆ่าให้ที่แชร์มานะครับก็จะได้ Exp เพิ่มขึ้นนะครับผมซึ่งแหวนตัวนี้นะครับอยู่ใน cash shop หน้าที่4นะครับผมก็จะมีทุกประเภทของมอนเลยนะครับผมอย่างเช่นแหวนปีศาจก็อยู่ตรงนี้นะครับราคา1วง50 บาทอยู่ได้7วันนะครับผมซึ่งเป็นกล่องอ่ะยังขายได้แต่ถ้าแกะออกมาเป็นแหวนแล้วอ่ะขายไม่ได้แถมฝากคลังไม่ได้ด้วยนะครับผมคือเมื่อกี้ Silvervine 24 ชั่วโมงได้ไหมครับผมอันนี้จัดไปอีกครับผมคูณ7วันเฉพาะมอนนั้นๆนะครับผมแต่ว่าข้อเสียของแหวนนี้คือมันต้องใส่ช่องประดับจริงๆนะครับผมไม่ได้ใส่ช่องคอร์สนะฮะดังนั้นมันจะกินช่องเครื่องประดับไป2ช่องเลยก็ถือว่าค่อนข้างกินไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมราคาเนี่ยก็อยู่ที่วงละ50 บาทนะครับผม7วันนะฮะก็สำหรับชาวเร่งเวลทั้งหลายนะครับผมถ้าคุณอยาก99นี่ก็ต้องกดให้สุดอย่างนี้แหละนะฮะต่อมาครับผมอันสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือการ์ดเพิ่ม XP ที่เอาไว้ใส่รองเท้านั่นเองนะครับผม ซึ่งการ์ดพวกนี้นะครับสามารถหาได้จากมอนในเกมตามชื่อการ์ดของมันเลยเช่นการ์ดแอมมุดอย่างเงี้ยได้ XP จากกึ่งมนุษย์เพิ่มขึ้น 10% นะครับผมหรือว่าหมูแดงนะครับผมเพิ่ม XP ปลานะครับเอาไว้ตีอโนเลียนหรือว่าการ์ด Ancient Worm หนอนม่วงเอาไว้ตีปีศาจอย่างเมดูซ่านะครับผมซึ่งการ์ดพวกนี้เนี่ยข้อดีคือเพิ่ม XP 10% แต่ข้อเสียของมันคือจะโดนเผ่านั้นๆตีแรงขึ้น 20% นะครับผม ซึ่งถามว่าหนักไหมก็ค่อนข้างหนักอยู่ สมมุติคุณโดนตีอยู่1,100อย่างเงี้ยคุณจะโดนไป1,200อ่ะก็จะลำบากชีวิตประมาณนึงเหมือนกัน แต่ว่ามันเหมาะกับการเอาไปใส่ตัวดูดนะครับผมเพราะว่าเวลาเราใส่ตัวดูดเนี่ยตัวดูดมันไม่ค่อยตีมอนอยู่แล้วนะครับมันก็นั่งเฉยๆของมันนะครับก็ได้ Exp พุ่งๆนะครับผมอีก 10% ก็ไม่น้อยนะฮะแต่ถ้าใครหาการ์ดไม่ได้แต่มีตังค์นะครับผมมันมีไอ้ตัวรองเท้าขายนะเป็นรองเท้าถาวรนะครับผมแต่เพิ่ม Exp แค่ 5% ทุก1อัปเกรดเพิ่ม Exp อีก 1% ข้อดีของมันคือไม่โดนตีแรงขึ้น 20% มันต้องตีบวก5ถึงจะมีคุณสมบัติเท่าการ์ดใส่รองเท้านะครับผม ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะผมแนะนำว่าซื้อการ์ดใส่รองเท้านั่นแหละคุ้มกว่านะครับอันนี้มันต้องยุ่งยากมาตีบวกอีกนะฮะดังนั้นก็แนะนำว่าถ้าคุณอยากได้ Exp จริงๆก็นั่นแหละครับผมซื้อการ์ดใส่รองเท้าเถอะครับคุ้มๆใช้ยาวไม่ใช้ก็ขายทิ้งไปได้นะฮะโอเคครับสรุปวิธีการเร่งเลเวลสำหรับคนที่อยาก99ภายในระยะเวลาอันสั้นนะครับผมวิธี1ก็คือซื้อ VIP ก่อนเลยนะครับผมคุ้มค่าคุ้มเงินสุดแล้วนะครับวิธีที่2คือการกดสมุดคูณก็ซื้อได้กล่องละ50 บาท10 เล่มนะครับผมวิธีที่3ก็คือซื้อ Silvervine นะครับผมก็จะมีกล่องแบบนี้100 บาทนะครับผมมีอยู่10 เม็ดนะครับผม Exp 24 ชั่วโมงเนี่ยมันใช้อยู่ที่4 เม็ดนะครับหรือว่าถ้าเอาบททุก service เช่นกันตายเพิ่ม drop rate ด้วยนะครับผมจะอยู่ที่ 6 เม็ดนะครับส่วนวิธีที่ 4 ก็คือการซื้อแหวนเพิ่ม Exp นะครับผมก็ถ้าเอา 30% ก็ซัดไปเลยครับ2วงนะครับแต่ว่าดูประเภทมอนดีๆนะว่าเราตีมอนอะไรอยู่นะครับผมตีเมดูซ่าใส่ปีศาจตีแค่ใหญ่ใส่ปลานะฮะตีให้ออกใส่กึ่งมนุษย์นะครับผมอ่ะส่วนวิธีที่ 5 ก็คือการ์ดเพิ่ม Exp ใส่รองเท้านะครับผม ทั้งหมดนี้นะผมก็เป็นวิธีการเพิ่ม Exp นะผมกดทุกอย่างเนี่ยผมว่ามี Exp เกิน 130% อ่ะก็ถือว่าค่อนข้างเร็วแหละนะครับผมคนอื่นอาจจะเก็บแบบสมมติ1เลเวลอาจจะเก็บ5ชั่วโมงใช่ไหมเราอาจจะเก็บแค่แบบ2ชั่วโมงครึ่งหรือ3ชั่วโมงอย่างเงี้ยมันก็ประหยัดเวลาได้เยอะขึ้นนะผมเรียกว่าใช้เงินซื้อเวลากันเลยทีเดียวนะครับผมและแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากซื้ออะไรใน Cash Shop นะครับก็อย่าลืมลิงก์เทปทูกันไว้นะครับคุณได้บัตรคุณได้ค่าขนมนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวก่อนครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ